เปิดหม้อไม่มีข้าวสุก หันมาเปิดตะกร้า <laughs> บ้าๆบอๆพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน นาเขาก็ยังบ่แล้ว นาเขาก็ยังบ่แล้ว แต่ว่ามาหลกกล้าไปนาเฮาก่อนพี่น้อง
ไปดี
ไปนาเฮาแล้ว ไชโย เพิ่นดีใจพี่น้อง เพิ่นสิได้ไปนาเพิ่น <laughs> หักกล้านะติแหละมีแต่หญ้าพี่น้อง
เบิ่งในพี่น้อง
อุ้ย
เบิ่งกล้ากับหญ้านี่ โพดโพแล้วได้นี่นะ สิจะถอนโตออกหน้าคุโนกันย้อนหญ้านี่น่ะ
ป๊าด พี่น้อง
โอ้ เป็นหญ้าอะไรเนี่ย เอาแต่รถไถขึ้นมาได้
โอ้
แล้วก็หิวโอกาสเด้อ จังไหน
เออ เตรียมไปนาเฮาแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ก็ไปแล้ว ปักกงแหงอีก
<laughs>
กล้ากะหญ้าล้วนๆได้นี่นะพี่น้อง ดีใจสุดๆเลย นาเขากะขอดแล้วแหละพี่น้อง หลกกล้าเตรียมไปนาเราแล้ว พู้นพี่น้อง ตาจ่อยไปเอารถไถแล้วฮะ ก็มาตะเวียกบ่พักเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ให้มันเอาค่าเรือไถสุม
ไถนั่นแหละ
เบรกก็สิไปเอาไถเลยนะ
มาแล้วเอาเชือก มีเชือก เอาเชือกผูกใส่ผ้ากับไถต่อ
ได้จักมัดแล้ว เซ็ก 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 จักมัดแล้ว เซ็ก เซ็ก ฮะ ตุคือไว้แท้ให้เซ็กนะ ตรวจสอบเบิ่งดูจักมัดแล้ว โทรศัพท์ตกน้ำนี่บ่ได้คุ้มได้เบิดเลยได้ชีวิตนี่จบเลยได้เกมเลยได้
มันยาก มันยากกับ 40 มัด
ของทำมาหากิน ฮะ
50 มัด
50 มัด มึงดูหญ้านะพี่น้อง
นับนี่นะ 50
40 อุ้ย 40
ผู้นับก็บ่เจอ ลงหน้าลงหลัง นับฮอด 10 อยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
คือฮอด 80 แล้วบ่ โอ้
โอ้ย สุม
80
ดีใจกว่าฮอดผู้เจ้า เข้าผู้นับกล้าก็ถือๆ ผิดๆ หญ้านะพี่น้อง จนเคิ่งกระสอบแล้ว มึงดูนั่นเลือกออกนะ เวอร์ อันใดกะ หน้าผู้ไข่แน่ กระทามอีหลับกว่ามันมัดเขตได้หาเขตได้มันนับอยู่ เออ ป้า
โอ้ย
ให้มันนับ
50 มัดไปสินับเป็นยังยากซ่าบ่ กูเฮ็ดจุ่มละ 10 ละ 10 ไว้เพื่อให้
<laughs> มันก็มาตองใหม่นี่เด้นี่
มันกับพี่บ้าเขาเป็นขี้คร้านลกเลย
<laughs>
ไประวัง
เข้ากับคนคัก
นี่น่ะ 43 มัดนี่น่ะ นี่
53 โอ้ย
เออ 53 มัดนี่น่ะ
นี่สิ
53 ลกฮอด 60 ซะปะ
สิฮอดเลยเด้นี่
มัดแล้วก็เกือบฮอดแล้วป้า ลกอีกต่อให้มันฮอด เบื่อสั่นเด้พี่น้อง กะ 60 ดำ โอ้ย บ่พอเพลดอก ตอนแลงมื้ออื่น ตอนแลงมื้ออื่นน่ะมาลกกะ อีหลับลกทา ผู้สิแตกก็ยังบ่แตกอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ย บ่แตกก็ดี
แตกก็จะ
บ่แตกก็ดี
ให้มันย่างออกมาพุ้นแหละ ย่างออกมาเอง
คาดเด้เฮ้ย คาดเด้ มึงแบกขึ้นตำลังบ่สุม
สิแบกขึ้นยังแบกมานี่
เออ ลืม
มันไกล
ปะปะปะ ยาวยาวต่อพี่น้อง ยาวต่อ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง พรุ่งนี้วันแรกพี่น้อง ตึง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  ไปดำได้นี่ คันเรียกจักสิส่ำใด <laughs> กล้าก็งามทั้งงาม งามทั้งกล้าทั้งหญ้าพี่น้องเอ้ย โพดโพ ตอนนี้ก็สิมืดสิมัวแล้วพี่น้อง ยังลกพากันแก่กล้ามาแล้วก็สิเอารถไปฝากไปหยังพี่น้อง ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายสิได้ไปดำนาตัวเองหั้นนะ ก็ดีใจสิได้มาดำเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นอันใดพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ฮู้เนาะ สิขาดเคินหยังแหน่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย จักสิเป็นอันใด พอแต่ว่าได้มาแล้วก็ดีใจ แต่ละมื้อตะวัน <laughs> จักสิเอาหยังสู่น้องสู่นุ่งกินก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง ก็เบิ่งๆ กันไปเนาะพี่น้องว่ามันสภาพเฮาสิเป็นแนวใด กะทันหันผัวก็ไปเวียกไปงาน เฮาก็หากะสิสอบ ม.7 พานักเรียนไปสอบแล้วพี่น้อง ก็ยังยุ่งๆ ยากๆ อยู่ และอันหลายแนว โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ปักหลักใหม่เนาะ ชีวิตชาวนา เพิ่นว่าสิดำแถวนี้ลงก่อนเพิ่นว่าเนาะ สิแก่กล้ามาไว้แถวนี้ น้ำก็คือแห้งเบิดแล้ว นี่ก็สิพอได้ดำอยู่พี่น้อง สิได้ดำเขตนี่แหละไปเนาะ เลาะทางนี่แหละนี่ โอ้ รถกำลังแก่ รถไถตอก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 มาเลยพี่น้อง ก็ดีใจหั้นแหละพี่น้อง สิได้มาดำนาตัวเองเนาะ หมู่สิแล้วเบิดแล้ว เฮาก็ได้โง่มานาตัวเอง แล้วไวแล้วช้าก็ค่อยดำไปนี่แหละพี่น้อง แล้วตำหลังหมู่ก็อย่า พอมาดำเฮาเบิดกล้าประมาณสองตาก็สิได้กลับมาดำนาน้องให้มันแล้ว แล้วสิกลับมาดำใหม่พี่น้อง เฮ็ดแนวใดเฮาบ่มีเนาะ อาศัยของหมู่กันนั่นนี่แหละพี่น้อง ใครแต่ว่าเป็นเอื้อน้องตัวเอง กำลังเริ่มต้นใหม่ อันอยู่อันกินก็ยังบ่ฮู้สิอยู่สิกินหยังเลยพี่น้อง เป็นแบบว่าง่ายกะ ยังจักอิหยังอยู่ไสเนาะ สาวนามือใหม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มีอัน ยังบ่เป็นหลักเป็นแหล่ง ยังอันตั้งต้นตั้งโตบ่ได้พี่น้อง ยังแบบจับนั่นเคินนี่ จับนี่เคินนั่นอยู่อิหยังกะ เฮามันยังบ่เพียบพร้อมเด้ มันยังมีแนวขาดเขินหลายอย่างเนาะ เฮ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง เฮ้ย ข้อยว่ารถนะฝากนำลาวนี่ก็ได้ รถนะฝากนำลาวนี่ก็ได้ เออ มันใกล้ๆ หนึ่ง สิเอาขึ้นไปยังผู้ เออ นี่ฝากนำลาวนี่ แล้วแต่แล้วลงได้ก็ลง เบิ่งเด้อ กล้าก็ได้ 60 มัดพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หันเด้ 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 โอ้ย เฮ้ยเอ้ย มันลงบ่ได้ก็บ่ลงติแหละ มันสิขึ้นได้บ่ละตีนเหล็กนะ อ้าว เฮ็ดไปแล้วบาดนี้
มาเบิ่งข้างนี้ดู คือมันสิปีนนี่
ห่วย แนวมันแล้ว เฮ็ดไปเลย โอ้ย มันได้เด้อ ค่ำมืดแล้วรถก็ไปฝากนี่ ขี่ไปจอดทางหัวเถียงเรานี่ แม่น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  ยี่ว่าสิขึ้นไปฝากตัวเทิงพู้น เฮ็ดหยังบัดนี้ เบิ่งเด้อ ผัวก็บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาพักผ่อนแล้ว เบิ่งจ่อยผอมหอมแห้งอยู่ ค่อยเด้อ เออ โง่หน้าไปโลด ผู้โลด โง่หน้าไปทางเถียงแล้วผู้ เฮาก็เอาทางรถ เอาหยังลงไปฝากอยู่พู้นเลย สิขนกล้าลงไว้พี่น้อง ก็สิเอารถลงไปฝากในเถียงเราหั้น เอาลงให้ได้ เออ ให้นี่ก็เอาลง กะกับมื้ออื่นยังตัดหางกะค่ำมืดตื่นตาและลูกจักอยู่หยังกินหยัง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสาวไห้สาวนาคือเก่า
เพิ่นดีใจพี่น้องเพิ่นได้มาดำนาเพิ่นเอง
แม่มันทุกข์มันยากเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแล้วขอจังซอย เพิ่นมาแต่เวียกก็บ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยโง่ลงไปหารถไถโลด
เฮ็ดบ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน แม่บ่เฮ็ด
เฮ็ดได้เฮาสิเฮามาเฮ็ดกินอยู่เถียงพี่บ่เฮ้ย
ฮะ
เฮ็ดกินอยู่เถียงบ่รู้สิกลับเมื่อพุ่น
ตอนเพลนะกินอยู่พี่แล้วตอนเพลตอนเช้ากิน ตอนเช้าเช้ากินแล้วก็มาแล้วก็เอาข้าวมาให้ก้อย
เอาของมาให้เจ้าแล้วก็ขึ้นไปเถียงนี้เนาะ อีแม่ยันอีแม่บ่ให้มาเด้สอบถอกสอบทานเอามาไว้ดอกไว้ดัง
เป็นจั่งใด
ข่อยสิว่าอยากเอามาเฮ็ดกินอยู่พี่ตอนเที่ยงน่ะค้านเมื่อได้
เออก็ตอนเที่ยงนะให้กินอยู่พี่ยังว่าอยู่
เมื่อแล้วมันอยากบ่อยากมาได้ ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ แก่ทานแก่เถอะแก่ตอกแก่เตามาแล้วท่านเนี่ย
เตา
ท่านเนี่ยไปซื้อเตาบ่ได้จังไปซื้อยุ่งยากพี่น้องโอ้ย ก็มานี่นะมันบ่ได้มีเวลาเกียมไผก็ไปเวียกมาแล้วก็ลงโลกกะเลย เฮาก็ไปเวียกมาแล้วก็ลงโลกกะ
นับแล้วบ่นี่นะพ่อบ่ได้นับได้
โอ้ยกะ60ปลายหมัดน้อยๆโอ้ย
อ้ายยาขลักแล้ว ยาขลักกายเนาะ
นี่ไปเอิ้นใส่เรานี่ไผสิมาลักนะบ่ อำลาพระจากพี่น้องเฮาก็สิคนกะคนยังลงกะรถไปฝากก็สิเมื่อหาอำลาอำนายเบิ่ง แยงลูกเต้าต่อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังรับชมพี่น้องตอนนี้กำลังมื้อนี้ค่ำๆมืดๆกำลังจัดเตรียมพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศก็ดี จับต้นซนปลายก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยจับหน้าเคินหลังจับหลังเคินหน้าอยู่จักจะเฮ็ดอันใดอันยา คนบ่หลายแน่ปะแถม เวลาก็บ่พอเนาะปัดคันบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เงินก็บ่กุ้มสิไปซื้อข้าวกินอีกโอ้ยบ่ได้แนวใดก็ยากส่ำใดก็บืนเฮ็ดเอาว่ะ ก็ยากนั่นแหละเนาะเพื่อสิได้เป็นครอบเป็นครัวคันซั่นคันมันง่ายไผก็เป็นครอบเป็นครัวสมบูรณ์แบบเบิดคู่อันพันแนวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายยายห่างพี่น้อง อำลาพระจาก จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้สิไปขอพัดให้
ห่วย
ขอลายเขาก็ว่าวแล้ว
<laughs>
นิดนะบอก อันนี้ขอลายเป็นโน่ก็ไปขอมุกกิ๊กก็ไปขอหมู่ขอนั่นจังน้อยขาสิว่าแน่มึงเป็นครอบครัวอยู่บ่มีหยังก็มีแต่ขอแต่ขอน่ะ มันมีหยังแน่มึงน่ะ
ว่าพื้นพี่น้อง ว่าพื้นมาคอน้ำบันพ่อน้ำแม่น้ำเอื้อน้ำนองนี่แหละข้าวกินก็สิไปคอหมู่เนาะคอเอื้อยคอน้องก็บ่ได้แล้วว่า
เป็นครอบครัวอยู่บ่มีหยังก็มีแต่ขอมีแต่ขอ
ทุกข์แน่พี่น้องเอ้ยทุกข์กับบุกบืนสู้ซนหั่นแหละพี่น้อง ก็กัดแขวสู้ แนวใดก็ ลำบากแน่ทุกข์แน่พี่น้องจักสิเฮ็ดนั่นแหละ เว้าแล้วแล้วก็สิไปอีหลีบัดนี้นะ